ถ้าพูดถึงย่านราชประสงค์นะคะ ไม่ใช่แค่ย่านการค้าและธุรกิจใจกลางเมืองเท่านั้น แต่ที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางความศักดิ์สิทธิ์ในกรุงเทพมหานคร กลายเป็นสัญลักษณ์ความเชื่อความศรัทธาของผู้คนมากมาย ชลรัศมีกับ วี ไอ พี ปิดท้ายซีซั่นนี้ เลยขอพาคุณผู้ชมมารับความเป็นสิริมงคล ไหว้สักการะ แปด องค์เทพราชประสงค์ ต้องขอพรจากเทพองค์ไหน ไหว้สักการะอย่างไรให้ถูกหลัก วันนี้มีมาบอกกันค่ะ
สำหรับเทวสถานที่แรกที่เราจะมาสักการะบูชากันนะคะคุณผู้ชมก็คือศาลพระพิฆเนศค่ะเพราะว่าตามความเชื่อของหลักศาสนาพราหมณ์ฮินดูองค์พระพิฆเนศเป็นเทพองค์แรกที่เราจะต้องบูชาก่อนที่จะบูชาเทพองค์อื่นๆหรือว่าจะเริ่มพิธีใดๆนะคะดังนั้นวันนี้เราก็จะมาสักการะบูชาที่องค์พระพิฆเนศก่อนเป็นองค์แรกเลยค่ะ
พระพิฆเนศถือเป็นองค์เทพที่คนไทยนิยมเคารพบูชามากที่สุดองค์หนึ่ง ด้วยความเชื่อที่ว่าพระพิฆเนศเป็นเทพแห่งศิลปวิทยาการ เทพผู้ขจัดอุปสรรค จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมศิลปิน นักร้อง นักแสดงที่มีชื่อเสียง รวมถึงผู้คนทั่วไปจึงนิยมมาสักการะบูชาท่านค่ะ
ในตำนานเนี่ยนะครับ เวลาเราจะกล่าวพระไปไหว้ที่ใดก็ตาม ขอให้ภาวนาในใจก่อนว่าข้าพเจ้าน้อม บูชาท่านพระพิฆเนศ ถ้าใครไม่บูชาพระพิฆเนศก่อน แล้วมาหาหรือมาบูชาเทพองค์นั้นๆ ท่านจะไม่รับฟังคำอธิษฐาน ทำไมต้องผ่านพระพิฆเนศก่อน พระพิฆเนศอ่อนเป็นผู้ทรงปัญญา เมื่อผู้ทรงปัญญาก็จะสามารถปฏิบัติธรรมชั้นสูงขององค์เทพอื่นๆได้
และสำหรับของที่จะนำมาสักการะบูชานะคะก็จะมีผลไม้น้ำนมขนมโมทกะหรือว่าจะเป็นขนมต้มขาวต้มแดงก็ได้ค่ะส่วนดอกไม้นะคะถ้าตามหลักของอินเดียเลยก็จะเป็นดอกชบาแดงแต่ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะเป็นดอกบัวแดงหรือว่าจะเป็นดอกดาวเรืองก็ได้ค่ะ
โอมศรีคเนศายะนมหาโอมศรีคเนศายะนมหาโอมศรีคเนศายะนมหา
ส่วนใครที่ยังโสดกำลังมองหาเนื้อคู่หรือว่าใครที่มีความรักอยู่แล้วแล้วอยากจะมีความรักที่มั่นคงนะคะก็ต้องมาไหว้ขอพรจากเทพองค์นี้เลยล่ะค่ะ
พระตรีมูรติถือเป็นเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เนื่องจากเป็นการรวมกันของมหาเทพถึงสามองค์ มีเศียรสามเศียรแทนพระพรหมหรือพระผู้สร้าง พระนารายณ์พระผู้รักษา และพระอิศวรพระผู้ทำลายค่ะ
สำหรับพระตรีมูรตินะคะเป็นเทพที่หลายคนบอกว่าขอพรอะไรก็สมปรารถนาค่ะแต่คุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะคะว่านอกจากการขอพรแล้วนะคะการลงมือทำด้วยตนเองก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราตั้งใจนั้นสมหวังได้เร็วขึ้นค่ะและหลายคนก็ยังเชื่อว่าพระตรีมูรติเป็นเทพที่ประทานพรเรื่องของความรักคนโสดก็เลยมักจะมาขอพรเพื่อที่จะขอคู่หรือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะก็มักจะมาขอพรให้ความรักยืนยาวส่วนของที่นำมาสักการะบูชาก็จะมีผลไม้สามอย่างห้าอย่างนะคะน้ำนมแล้วแต่ศรัทธาแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
สำหรับเครื่องสักการะพระตรีมูรตินะคะ จะใช้ธูปแดงเก้าดอก เทียนสีแดงหนึ่งเล่ม แต่ถ้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วจะใช้เทียนแดงหนึ่งคู่ เวลาถวายก็ให้ประกบเทียนทั้งสองเล่มแนบชิดกัน เพื่อสื่อความหมายถึงความแนบแน่นในชีวิตคู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมีเคล็ดลับในการไหว้ขอพรนิดนึงนะคะว่าถ้ามาขอพรในวันพฤหัสบดีค่ะช่วงเช้าเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งหรือว่าตอนกลางคืนประมาณ สามทุ่มครึ่งนะคะเชื่อกันว่าเป็นเวลาที่ท่านลงมาจากสวงสวรรค์เพื่อที่จะมาประทานพรให้กับผู้ขอก็เลยทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงเวลาที่หลายคนมักจะมาขอพรกันด้วยค่ะ จากฝั่ง centralworld นะคะเราข้ามมาที่เกสรวิลเลจค่ะคุณผู้ชมที่นี่มีเทพสององค์ให้เราสักการะนะคะองค์แรกคือองค์พระแม่ลักษมีซึ่งตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่าองค์ท่านเป็นเทวีแห่งความร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็อุดมสมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมไปรับพลังด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่จะมาสักการะองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ก็ขึ้นมาที่ชั้น สี่ บริเวณดาดฟ้าของตึกเกสรวิลเลจแห่งนี้ค่ะ ที่นี่จะไม่มีของมาจำหน่ายสำหรับการสักการะบูชานะคะ เราจะต้องเตรียมมาเอง ทางสถานที่ก็จะมีเตรียมเอาไว้ให้เฉพาะธูปเท่านั้นค่ะ
พระแม่ลักษมีเป็นพระชายาคู่บารมีของพระนารายณ์หรือพระวิษณุได้รับการยกย่องว่ามีสิริโฉมงดงามเหนือเทพเทวีอื่นใดสำหรับพระวรกายของพระองค์นั้นเป็นสีทองประทับยืนบนดอกบัวอันเป็นสัญลักษณ์แห่งพระนางโดยสองพระกรหลังถือดอกบัวส่วนสองพระกรหน้ายกพระหัตถ์ประทานพรและถือหอยสังซึ่งการที่พระแม่ลักษมีทรงเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งร่ำรวยนั้นเพราะว่าพระนางทรงเป็นเทวีแห่งความอุดมสมบูรณ์ซึ่งในประเทศอินเดียนะคะจะบูชาพระแม่ลักษมีในภาคที่เป็นพระแม่โพสพหรือที่เรียกว่าพระธัญลักษมีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมีเคล็ดลับในการสักการะองค์พระแม่ลักษมีนิดนึงนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยของที่เราจะนำมาถวายค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำผลไม้อะไรหรือว่าดอกไม้เนี่ยมาถวายองค์ท่านแต่ว่าในที่ที่เราถวายนี่นะคะเราก็จะมีเหรียญค่ะจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญห้าบาทหรือว่าเหรียญสิบบาทก็ได้นะคะเพราะว่าเหรียญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีความมั่งคั่งค่ะเราก็จะนำมาถวายท่านพอสวดบทบูชาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเก็บเหรียญนี้ค่ะมาไว้เป็นเงินก้นถุงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีให้กับเราตลอดไปค่ะ นอกจากองค์พระแม่ลักษมีแล้วนะคะที่ชั้นสี่แห่งนี้ค่ะก็ยังมีองค์ท่านท้าวจตุโลกบาลประดิษฐานอยู่ด้วยเดี๋ยวที่พาคุณผู้ชมมาไหว้ด้วยกันค่ะ
ท้าวจตุโลกบาลถือเป็นราชาของเทวดาโดยมีทั้งหมดสี่องค์ปกปักคุ้มครองโลกทั้งสี่ทิศประกอบด้วยท้าวเวสสุวรรณผู้ปกครองประจำทิศเหนือท้าววิรุฬหกผู้ปกครองประจำทิศใต้ท้าวทัตตรัฐะผู้ปกครองประจำทิศตะวันออกและท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองประจำทิศตะวันตกค่ะซึ่งท้าวจตุโลกบาลที่ประดิษฐานอยู่ที่เกสรวิลเลจนี้ถือเป็นครั้งแรกของการสร้างองค์เทวรูปอวตารสี่พระองค์รวมเป็นหนึ่งในองค์เดียวมีความสูงหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรเพื่อดูแลทุกสุขของมวลมนุษย์ปกปักรักษาพระศาสนาและผืนแผ่นดินไทยรวมถึงปกป้องคุ้มครองผู้สร้างความดีและประพฤติดีค่ะ ส่วนใครโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยากจะเสริมอำนาจวาสนาบารมีหรือว่าอยากจะมีความสุขในชีวิตคู่ต้องขอพรจากเทพองค์นี้ค่ะพระแม่อุมาเทวีบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชดำริ พระแม่อุมาเทวีหรือพระแม่ปารวตีคือพระนามแห่งพระแม่ผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเป็นพระชายาของพระศิวะและเป็นพระชนนีของพระพิฆเนศโดยตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระแม่อุมาเทวีถือเป็นเทวีแห่งอำนาจวาสนาและบารมีค่ะ และจากตำนานเล่าขานของพระแม่อุมาเทวีที่ท่านทรงอุทิศตนต่อพระสวามีและครอบครัวด้วยความเมตตากรุณานึกถึงครอบครัวก่อนเสมอด้วยเหตุนี้ผู้คนมากมายจึงเชื่อกันว่าถ้าอยากจะให้ครอบครัวมีแต่ความสุขต้องมาขอพรจากท่านท่านจะประทานพรให้มีความอุดมสมบูรณ์ความอิ่มเอมและความผาสุกในครอบครัวค่ะ
เราสักการะองค์เทพกันมา ห้า องค์แล้วนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปสักการะหนึ่งในองค์เทพที่มีผู้คนมากมายทั่วโลกให้ความเคารพนับถือศรัทธา ถึงขนาดบินข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาที่นี่ทีเดียว นั่นก็คือองค์ท้าวมหาพรหมค่ะ รวมไปถึงเคล็ดลับดีๆในการไหว้ขอพร เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
ศาลพระพรหมเอราวัณบริเวณด้านหน้าโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณนี้ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยเป็นที่เคารพนับถือจากผู้คนที่ศรัทธาทั่วโลกซึ่งศาลพระพรหมเอราวัณแห่งนี้ถือเป็นต้นแบบการสร้างศาลพระพรหมแห่งอื่นๆในเมืองไทยด้วยค่ะ ตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู พระพรหมถือเป็นเทพผู้สร้างโลก ให้กำเนิดสรรพสิ่งต่างๆในจักรวาล รวมถึงคัมภีร์พระเวท พระองค์มีสี่พระพักตร์แต่ละพระพักตร์เป็นดั่งสัญลักษณ์แทนทิศทั้งสี่ ทำให้พระองค์สามารถมองเห็นและปกปักรักษาได้ทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์ โดยเชื่อว่าพระองค์จะช่วยปัดเป่าความขัดข้องอุปสรรค และส่งเสริมโชครวมถึงความสำเร็จของผู้สักการะค่ะ
ในบ้านเมืองเราเนี่ยเราจะเห็นพระพรหมอยู่หลายๆที่ หลายๆบริษัท ที่นึกถึงท่าน เพราะว่าท่านเป็นผู้สร้างโลกสร้างให้ชีวิตทั้งมวล แล้วในทางพุทธศาสนาท่านก็ยังมีการให้เรามีโอกาสได้เรียนธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อเราปฏิบัติแล้วก็เบิกบาน เมื่อเบิกบานแล้วก็อยากให้ครอบครัวมีความสุข ให้พนักงานโรงงานหรือหมู่บ้าน คนที่เข้าออกเห็นจะได้มีความสุข ก็ จัดไว้ในที่ที่ต่างๆ
ก็มาขอ ความร่มเย็นแล้วก็ขอให้ชีวิตเจอแต่สิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจอะค่ะ
ก็คือก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะคู่บ้านคู่เมืองของเราอ่ะก็นับถือมาตลอดนะ
คุณผู้ชมค่ะเวลาใครมาไหว้สักการะพระพรหมนะคะเราก็จะทำการไหว้สักการะทั้งสี่หน้าแต่ว่าเวลาตั้งจิตขอพรหลายคนก็จะตั้งจิตอธิษฐานอยู่ที่ด้านใดด้านหนึ่งนะคะซึ่งจริงๆแล้วค่ะเราสามารถที่จะขอพรได้ทั้งสี่ด้านในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะเดี๋ยวทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาไหว้ด้วยกันเลยค่ะ
สำหรับการบูชาพระพรหมที่ถูกต้องนะคะ อย่างแรกเลยคือของสักการะจะต้องมีดอกไม้ น้ำ ธูป และเทียน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนธาตุทั้งสี่ ก็คือดินน้ำลมไฟ จากนั้นเราจะมาเริ่มสักการะจากพระพักตร์แรกตรงประตูทางเข้า แล้วก็วนไปทางซ้ายมือตามเข็มนาฬิกาค่ะ พระพักตร์แรกที่เราจะไหว้สักการะนี้จะประทานพรเกี่ยวกับเรื่องการเรียน การงาน รวมไปถึงการเลื่อนตำแหน่งงานและความก้าวหน้าในชีวิตค่ะ พระพักตร์ที่สองจะโดดเด่นเรื่องที่อยู่อาศัย อสังหาริมทรัพย์ บ้าน ที่ดิน รถยนต์ รวมถึงเรื่องหนี้สินต่างๆ ส่วนพระพักตร์ที่สามจะเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพ ชีวิตครอบครัวและหุ้นส่วน และพระพักตร์ที่สี่จะประทานพรด้านโชคลาภ สิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญ รวมถึงเรื่องบุตรด้วยค่ะ
สักการะพระพรหมกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปที่อีกจุดต่อไปค่ะ ใครที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองกำลังมืดมนนะคะ หรือว่าอยากที่จะหาแสงสว่างมาในชีวิต รับเรื่องสิ่งดีๆเข้ามาแนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะพาคุณผู้ชมไปไหว้ท้าวอัมรินทราธิราชกัน อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ เดินจากตรงพระพรหมไปไม่เกิน สองร้อย เมตรค่ะ
สำหรับผู้ที่มากราบไหว้พระอินทร์ที่ประทับอยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าอมรินทร์พลาซ่าแห่งนี้ มีความเชื่อกันว่าพระองค์คือเทพผู้ผดุงไว้ซึ่งความดี อำนาจของพระองค์จะช่วยปัดเป่าความชั่วร้ายหรือสิ่งไม่ดี ทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น รวมถึงปกปักรักษาธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง ซึ่งท่านจะคอยคุ้มครองผู้ที่กระทำความดีอยู่เสมอค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้คนมากมายยังเชื่อว่าท่านทรงดูแลทุกสุขของโลกมนุษย์ เป็นเจ้าแห่งพายุฝนและสายฟ้า มีอานุภาพดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเหตุการณ์ทางธรรมชาติค่ะ
คุณผู้ชมค่ะใครที่มาไหว้ท้าวอัมรินทราธิราชนะคะ จะสังเกตเห็นว่ามีช้างแล้วก็ม้าที่ผู้คนมากมายนำมาถวายนะคะ นั่นก็เพราะว่าช้างแล้วก็ม้าคือพาหนะของพระอินทร์ที่ท่านเนี่ยได้ทรงขณะที่เสด็จลงมาโลกมนุษย์ เพื่อที่จะมาดูแลทุกสุขของผู้คนนั่นเองค่ะและถ้าเกิดว่าใครนะคะ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่ากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวทิพย์จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปไหว้พระนารายณ์ทรงสุบรรณอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนี้เองนะคะ อยู่บริเวณหน้าโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลค่ะ และนี่ก็เป็นของที่เราจะนำมาไหว้สักการะบูชานะคะ ก็จะมีผลไม้สามอย่างหรือว่าห้าอย่าง แล้วแต่เราจะเลือกมาได้เลยนะคะ รวมไปถึงน้ำแล้วก็นมค่ะ แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นเคล็ดลับ นั่นก็คือการนำใบกะเพรามาถวายค่ะ เนื่องจากว่าตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เชื่อว่าใบกะเพรานะคะ เป็นร่างอวตารของพระแม่ลักษมี ซึ่งท่านเป็นพระชายาของพระนารายณ์นั่นเองค่ะ
พระนารายณ์ทรงสุบรรณหรือพระนารายณ์ทรงครุฑถือเป็นเทพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่มีความสำคัญอีกพระองค์หนึ่งโดยพระนารายณ์คือภาคหนึ่งของพระวิษณุทรงทำหน้าที่คุ้มครองดูแลรักษาทั้งสามโลกซึ่งการที่พระนารายณ์ทรงสุบรรณหรือทรงครุฑนั้นมีเรื่องเล่าว่าพญาครุฑได้ไปขโมยน้ำอมฤตจากสวรรค์แต่เนื่องจากน้ำอมฤตจะดื่มได้เฉพาะเทวดาเท่านั้นพระอินทร์จึงตามไปขัดขวางแต่พระอินทร์ก็ไม่สามารถปราบพญาครุฑได้จึงทรงขอให้พระนารายณ์ลงมาช่วยปราบแต่ก็ยังไม่ชนะพญาครุฑเทพทั้งสองจึงมาเป็นพันธมิตรกันโดยมีข้อตกลงว่าเมื่อพระนารายณ์จะเสด็จไปที่ใดพญาครุฑจะอยู่ด้านล่างเป็นพาหนะให้ค่ะ
แม้ว่าผู้คนมากมายจะมีความเชื่อความศรัทธาในองค์เทพว่าจะสมปรารถนากับสิ่งที่ตัวเองขอพรนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั่นก็คือการพึ่งตนเองค่ะ ตั้งใจทำในสิ่งที่ปรารถนาแล้วก็ไม่เบียดเบียนต่อผู้ใด เชื่อว่าพรที่คุณผู้ชมตั้งใจไว้จะสมปรารถนากันทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะคะ เรียกว่าเป็นการปิดท้ายซีซั่นนี้ค่ะ ด้วยเรื่องราวของความเฮงความปังที่จะมอบให้กับคุณผู้ชม แต่ว่าต้นปีหน้าพลาดไม่ได้ค่ะชลรัศมีกับ วี ไอ พี มีเรื่องราวจัดเต็มยิ่งกว่านี้นะคะ สายมูต้องคอยติดตามกันให้ดี จะออกอากาศกันเมื่อไหร่อย่างไร นี่เลยค่ะ ช่องทางที่จะได้คอยอัปเดตกันสำหรับปีนี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามชมกันมาตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งจนถึงซีซั่นนี้ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมปรารถนาทุกอย่าง แล้วพบกันใหม่ในปีหน้าชลรัศมีกับ วี ไอ พี สวัสดีค่ะ
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี